นเรื่องของเรือดำน้ำ จนส่งผลทำให้กองทัพเรือต้องส่งเรื่องนี้ไปยังอัยการสูงสุดเพื่อทำการพิจารณาว่าข้อกฎหมายทำได้หรือไม่แต่กองทัพเรือยืนยันว่าจะซื้อเรือดำน้ำต่อไปและมีความจำเป็น และไม่นานต่อมากองทัพ สี่เหล่าทัพก็มีการประชุมเป็นครั้งแรกนัดแรกและมีการประชุมด่วนและมีการเคลื่อนกำลังพลนะครับสถานการณ์ตอนนี้ ผมเรียนว่าเริ่มเข้าสู่สถานการณ์ที่ไม่ปกติและอะไรก็เกิดขึ้นได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับกับเรื่องของการแก้ไข รัฐธรรมนูญและก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของประเทศจีน ที่กำลังเทประเทศไทย
<laughs> วันนี้ เอ่อข่าวแรกที่ได้รับรู้ก็คือ ทางการจีนเนี่ยสั่งระงับสายการบิน เอ่อบริษัททัวร์ หลายบริษัทเลยนะคะ สั่งระงับการบินเข้าประเทศไทย ความเสียหายนี้นะคะพี่น้อง โอ้ <laughs> กับการบริหารงานของ ท่านนายกคนที่สามสิบเนาะ ข่าวนี้ยังไม่หายตกใจเลยกินข้าวเสร็จมาอีกแล้วมาอีกเรื่องหนึ่งแล้ว คืออะไร เออ บอร์ดการบินไทยค่ะตอนนี้ สั่งกำลังจะเตรียมสั่งเครื่องบินเพิ่มอีกเก้าสิบห้าลำ <laughs> พี่น้องยังจำเอ่อเครื่องบินที่จอดอยู่ที่อู่ตะเภาได้ไหมคะน่ะ หลายลำเลยนะคะน่ะ นอนตายแงกแกกซีแง่แก่อยู่ตรงนั้นนะคะก็ยังไม่ได้ไป เรื่องต่อไปค่ะ ตอนนี้พรรคเพื่อไทย ตั้งสสรเสร็จแล้ว นะคะ แล้วหนึ่งในสสรนั้นก็คือไอรอค่ะ เป็นยังไงคะ โอ้พี่น้องประเทศชาติเรา เหมือนกับ เหมือนกับเราเป็นลูกทาส เหมือนกับเราเป็น เมืองขึ้นน่ะ ที่ต้องไปพึ่งพา ไอ้พวกเนี้ย เข้ามาสร้างร่างร่างกฎหมายให้กับประเทศชาติเราอะ ตกใจนะคะเนี่ยวันนี้วันลอยกระทงเนี่ย สงสัยกระทงจะหลงทางซะแล้วคืนนี้โอ้โห โอเคนะคะพี่น้องเอาไปลอยกระทงกันก่อนนะคะ รักทุกคนค่ะเลิฟๆค่ะกระทง
ตลอดระยะเวลา สองสาม วันที่ผ่านมาถูกผมถูกตั้งคำถามว่าจริงหรือเปล่า นะครับที่ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยมีการตั้งสสรขึ้นมา แล้วก็มีการประสานทั้งก้าวไกลมีการประสานทั้งไอรอ เข้าไปเป็นคณะกรรมการสสรนะครับคือสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อทำการร่างและแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องของมาตราหนึ่งสองและก็เรื่องของ นะครับเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและก็องค์กรอิสระแต่ผมถามถูกถามเรื่องนี้มาเยอะเลยอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นประเด็นที่สำคัญก็คือถูกถาม เรื่องจริงหรือเปล่าว่าเที่ยวบินต่างๆสายการบินต่างๆของจีนเนี่ยยกเลิกเดินทางมายังประเทศไทยและคนจีนกำลังน้อยลงและส่งผลทำให้เศรษฐกิจของไทยกำลังตกต่ำมากขึ้น ตอบคำถามประการที่หนึ่ง นะครับเรื่องของสสรตอนนี้เขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะฮะเพื่อศึกษาอยู่นะฮะเพื่อศึกษากฎหมายที่จะมีการแก้ไข นะครับถามว่ามีไอลอหรือไม่ผมว่ามีไอลอไม่มีไอลอไม่ใช่สาระ แต่สาระตอนนี้เขาจะแก้หรือเปล่านะครับจนถึงขณะนี้เขาปราศัยหาเสียงว่าเขาจะแก้และบอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญแล้วเสร็จภายในหนึ่งปี จะยุบสภาและเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งทันที นะครับเขาได้ปราศัยไว้ในช่วงที่มีการเลือกตั้งแต่ปรากฏว่าพอได้เป็นรัฐบาลปุ๊บเขาก็บอกว่าต้องใช้เวลาศึกษาอีกนาน นะเขาก็จะยื้อยื้อไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบสี่ปี จึงเตรียมที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่คือสิ่งที่เขาดำเนินการและสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นะครับถามว่าตั้งสสรขึ้นมาตอนนี้เขายังไม่ทำหรอกเขาทำไงก็แล้วแต่ยังไม่ไม่ฟินิชง่ายๆ นะครับถามว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเป็นปฏิปักษ์ต่อเขาไหมเขาไม่ชอบนักการเมืองพรรคการเมืองไม่ชอบรัฐธรรมนูญหกสิบเพราะองค์กรอิสระ ไม่ได้อยู่ภายใต้อาณัติของนักการเมืองและพรรคการเมืองจึงสั่งไม่ได้การทำความผิดจะไปสั่งให้เขาว่าผิดให้เป็นถูกถูกให้เป็นผิดเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับทำให้นักการเมืองเนี่ยไม่ชอบนะครับและมีการเอาผิดนักการเมืองกับพรรคการเมืองเป็นสำคัญเขียนไว้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราที่เป็นตัวกันๆเลยล่ะนะที่มาสังเคราะห์ออกมาเอาผิดกับนักการเมืองสังเกตไล่ไปไล่มาก็เป็นรัฐธรรมนูญไล่ไปไล่มาก็เป็นรัฐธรรมนูญนะครับนั่นหมายความว่ายังไม่จบไม่ง่ายหรอกถึงแม้จะเป็นสสลสสแหล่สสไลก็แล้วแต่เนี่ยยังอีกไกลยาตีอีกยาวเพราะยังไงก็ไม่ผ่านสวนี่คือสิ่งที่พวกเราควรรู้นั่นคือที่หนึ่ง สอง เรื่องของจีนเนี่ย เทประเทศไทยหรือยัง ที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารัฐบาลของเศรษฐาทวีสินในการประชุมเอเปกที่ประเทศจีนไปประชุมเสร็จไปยกเลิกโครงการเรือดำน้ำกับจีน จีนนะฮะบอกว่าจะขอไปศึกษาก่อนนะครับและก็จีนสิ่งที่จีนทำมาเนี่ยนะฮะแล้วไปหักเขาเราจ่ายเงินไปแล้วจะขอเงินคืนจากเขาเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือการให้วีซ่าหกประเทศก่อนหน้านั้นให้ไปสองประเทศรวมแล้วแปดประเทศ หนึ่งในแปดประเทศไม่มีประเทศไทยประเทศที่ได้ไปก็คือ ประเทศมาเลเซียที่ได้ฟรีวีซ่าเข้าไปในประเทศจีนไม่ต้องเสียวีซ่า นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวแต่ไทย ไม่ได้รับการสนับสนุนส่วนเที่ยวบิน ที่ไม่เดินทางมายังประเทศไทยเหมือนแต่ก่อน อาจจะเป็นปัญหาสองประการหนึ่งสภาวะเศรษฐกิจสองนะครับสภาวะเศรษฐกิจที่ว่าคือเศรษฐกิจในประเทศจีนนะกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ประการที่สองที่สำคัญคือ สถานการณ์ตอนนี้รัฐบาลไทยนะครับไม่ค่อยเป็นมิตรกับจีนเท่าไหร่นะครับไปหักจีนเรื่องของเรือดำน้ำ จนส่งผลทำให้กองทัพเรือต้องส่งเรื่องนี้ไปยังอัยการสูงสุดเพื่อทำการพิจารณาว่าข้อกฎหมายทำได้หรือไม่แต่กองทัพเรือยืนยันว่าจะซื้อเรือดำน้ำต่อไปและมีความจำเป็น และไม่นานต่อมากองทัพ สี่เหล่าทัพก็มีการประชุมเป็นครั้งแรกนัดแรกและมีการประชุมด่วนและมีการเคลื่อนกำลังพลนะครับสถานการณ์ตอนนี้ ผมเรียนว่าเริ่มเข้าสู่สถานการณ์ที่ไม่ปกติและอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป